ที่หนึ่งสี่หนึ่งวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร รุ่นอายุ สิบห้า ปีชาย รอบชิงชนะเลิศ ช่องวิ่งที่หนึ่ง กิติพงษ์นันรักดี โรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน ช่องวิ่งที่สอง นันทวัฒน์อนันทวัน โรงเรียนกำมลาไสย ช่องวิ่งที่สาม รัชตะภูพันนา โรงเรียนหัวนาคำเจริญศิลป์ ช่องวิ่งที่สี่ วิทยวัฒน์สวรรค์ราช โรงเรียนเขาวงพิทยาคาร ช่องวิ่งที่ห้า กัปตันพันแก้ว โรงเรียนหัวนาคำเจริญศิลป์ ช่องวิ่งที่หก รัฐกรแดงดงเมือง โรงเรียนบัวขาว ช่องวิ่งที่เจ็ด อดิเทพโชติกุล โรงเรียนบัวขาว และช่องวิ่งที่แปด วชิระศรีกานิช เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์